สวัสดีค่ะ วิถีภูไท channel ค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องสู่คนสู่คนนะคะ มื้อนี้ป้าแพรอยู่ทุ่งคือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้ป้าแพรว่าละมาเพาะสาลีให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ รุ่นสุดท้ายแล้วเด้อจ้าวันนี้นะ ไม่ได้เพาะให้เบิ่งจักเทื่อย้อนการค่ะพี่น้อง การหลายสิ่งหลายอย่าง การเต็มหูเต็มตีนเต็มแบงเต็มหลายอย่างค่ะ มื้อนี้นะป้าแพรว่านะมาเพาะไอ้เม็ดสาลีให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ป้าแพรเอ็นน่ะเลยค่ะ มาเบิ่งได้เลยค่ะพี่น้อง นี่ป้าแพรเต็มหมดแล้วค่ะ อันนี้คือหน่วยสาลีหรือเม็ดสาลีหรือเม็ดข้าวโพดค่ะพี่น้อง เป็นข้าวโพดพันธุ์ เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวหวานค่ะนี่นะพี่น้อง นี่แหละค่ะเม็ดที่เราซื้อมา อันนี้นะถุงนึงนะสิได้ประมาณกิโลนึงได้ประมาณ 4,000 กว่า เกือบ 4,000 กว่าเม็ด ถึง 5,000 เม็ดค่ะพี่น้อง ถุงนึงนะถุงละ 1 กิโล กิโลละ ตอนนี้นะประมาณ 730 บาทค่ะ แล้วแต่ร้านค่ะพี่น้องนี่ เพาะในเลยพี่น้อง ตามเบิ่งได้เลยค่ะพี่น้องเด้อ นี่เดี๋ยวป้าแพรเอ็ดให้เบิ่งนะคะ นี่ละค่ะ เม็ดเพิ่นก็สิเป็นอันนี้ละค่ะพี่น้องนี่นะ นี่นะคะ แพรก็สิเลี้ยงแล้วแต่ละ อันของป้าแพรนะ หลุม ถาดนึงนะสิมี 104 หลุมค่ะพี่น้อง สิมี 104 หลุมค่ะวะ นี่ละค่ะ สิมี 104 หลุม แล้วแต่ว่าเพิ่นละหยอดจักเม็ด บางคน บางหม่องเพิ่นก็หยอดหลุมละเม็ดค่ะ แต่ของป้าแพรนะหยอดหลุมนึงนะป้าแพรสิหยอด 2 เม็ดค่ะ ป้าแพรมีเคล็ดดีๆ ป้าแพรก็เลยเอามาฝากเด้อค่ะ ปกตินี่ป้าแพรสิวางแบบนี้ค่ะ บัดนี้ป้าแพรก็เลยว่า เออ ถ้าเฮาแยกไปแต่พี้ ต้นเพิ่นก็สิห่างกว่าพี่น้อง ได้ยามลงหลุมมันก็สิแยกออกไปอีกค่ะ ป้าแพรมีความคิดใหม่ว่าถ้าเฮาแยกไปแต่พี้เพิ่นก็สิมีความเป็นระเบียบกว่านะคะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็สิมีติดเดียวกระดอเนาะนี่ ตามดูเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวคุณลุงก็มานั่งทางนี้ค่ะ มือจังมีบัง ก็สิย้ายไปในนี้แล้วค่ะ ย้ายไปนั่นเลยก็ได้ค่ะ นะ สิย้ายคูไปแบบนี้เลยก็ได้ค่ะพี่น้อง แล้วแต่ละเอ็ดค่ะ ย้ายไปลงลงลงแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ แต่ป้าแพรว่าแยกย้ายย้ายไปก่อนนะ คือแบบสิง่ายค่ะพี่น้อง เรียงเรียงเรียงไปอย่างนี้เรื่อยๆ แล้วเราค่อยก็ค่อยมาลงอีกทีนึงค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ ตอนที่เพาะเฮาก็เบิ่งนำค่ะพี่น้อง เพราะว่าบางทีแบบเครื่องจักรเพิ่นตัดมา เหลืออยู่เครื่องในหนึ่ง เหลืออยู่เครื่องหน่วยก็ได้ค่ะพี่น้อง บางทีเพิ่นก็สับก็มีค่อยอันนี้ก็ดอค่ะ บางทีเพิ่นก็หาดก็แหว่งไป เฮาก็เก็บออกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเรียงมาทางนี้ก่อนนะลุงเนาะ จะสิเห็นคักค่ะ มือจังไม่บังกล้อง เรียงไปเรื่อยๆ อย่างนี้ล่ะค่ะ พอดีป้าแพรเอามาเพาะแต่เช้านี้แด่ค่ะ เพาะเมื่อวานนี้แด่ เมื่อเช้านี้ป้าแพรก็มาเพาะได้อันนั้นก็ได้มีหมดแล้วค่ะ พอดีป้าแพรก็เลยเฮาไปจังหันแล้วก็ออกมาค่ะ นี่นะคะ ก็เลยมาเพาะต่อ มื้อนี้ก็อากาศครึ้มๆ อยู่ค่ะพี่น้อง อากาศหนาวค่ะ หนาวไปอีก เมื่อวานนี้ฝนตกค่ะ เรียงไปเรื่อยๆ แบบนี้แหละค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ เรียงเรื่อยๆ อย่างนี้แหละค่ะ คือยายๆ ไปแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ เรียงแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ แต่เฮาเรียงไปเลยแล้วผัดเรียงไปก่อน ป้าแพรว่ามันสิมีความเป็นระเบียบกว่าจ้ะ ยามเฮาปลูกต้นมันก็สิเสมอดีงามค่ะ แพรก็สิลงแถวสองไปค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ เรียงไปก่อน ค่อยมากด ค่อยมากดทีหลังค่ะ มิซั้นเฮาสิหลงค่ะ บางเทื่อถ้าเฮากดไปนำกะ ถ้าเฮากดไปนำกะ บางเทื่อกะหลง ลงหลุมค่ะพี่น้อง อันนี้นะ ปกตินะป้าแพรสิเผาแกลบเด้อค่ะพี่น้อง เผาแกลบ แต่หลังๆ มาเนี่ยคือป้าไม่ได้เผาค่ะ ป้าไปซื้อดินเพาะเลยค่ะ ตามร้านขายการเกษตรเพิ่นนะคะพี่น้อง ดินเพาะกะเจ็ดถุงกะ 100 ค่ะนี่นะคะ ซื้อดินเพาะสำเร็จรูปมาเลยค่ะ แล้วแต่เด้อ บางหม่องเพิ่นกะ ด้านหน้าเพิ่นก็เขียน บางร้านก็เขียนคือแบบ เขียนรายละเอียดบอกขั้นตอนหลายอย่าง แต่ว่าดินเพาะก็คือเฮามาเพาะแล้วก็มี แต่ยี่ห้อนี้นะถือว่าโอเคอยู่ค่ะ เพาะออกมาเพิ่นก็งาม แต่เพิ่นก็สิเป็นขุยๆ แบบนี้อยู่ค่ะพี่น้อง แต่ก็มีเป็นเพอค่ะ เดี๋ยวป้าสิย้ายไปจนเต็มแล้วค่ะ แล้วค่อยมาเบิ่งป้ากดอีกทีนึงนะคะ สิย้ายจนครบ 2 เม็ดพี่ละค่ะ 2 เม็ดต่อหลุมนะคะ ย้ายเม็ดเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง บัดนี้ก็ป้าแพรก็สิมากดแล้วเด้อค่ะ ย้ายเรียบร้อยแล้วก็สิเป็นอันนี้แล้วค่ะพี่น้อง อุ้ย ลมก็แฮงๆ ค่ะ เสร็จแล้วก็กดลงอย่างนี้เลยค่ะ กดลงกะ คือกดลงเลิกส่ำเลอ เฮือแค่เธอดินเฮา ยามเฮากบลงก็คือเพิ่นท่วมเม็ดค่ะพี่น้อง ถ้าเฮามีท่วมเม็ดกะ ยามเพิ่นออกมาเบี้ยมันก็จะไม่ค่อยงามค่ะ กดลงอย่างนี้ละค่ะ ถ้าเฮาย้ายไว้แล้วกะเพิ่นกะ เฮาก็สิเฮ็ดได้ไวค่ะพี่น้อง มาข้างนี้เนาะ จั่งเพิ่นมีเห็นค่ะ เพิ่นจั่งสิเห็นชัดนะคะ แล้วก็กดลงเลยค่ะ ถ้าธาตุเพาะก็หาซื้อตามร้านการเกษตรทั่วไปค่ะ ร้านขายปุ๋ย ขายเพลอ ขายเพลอเพื่อหั้นละค่ะ อันนี้นะของป้าแพรซื้อนะคือใบละ 18 บาท แล้วแต่รถ แล้วแต่ร้านค่ะพี่น้อง บางใบก็หลาย ใบละ 20 บาทก็คือ 20 ค่ะพี่น้อง ไปยามปุ๋ยก็คือยามดินลงกับเม็ด คือท่วมเม็ดค่ะพี่น้อง กดไปเรื่อยๆ อย่างนี้แหละค่ะ ต้องฟ้าวกด เพราะว่าหนังเหมือนป้าแพรก็สิเป็นคนขัดแอวนะคะพี่น้อง แอวไม่ค่อยดีค่ะ ปวดหลังค่ะ นี่แหละค่ะ ไปเรื่อยๆ อย่างนี้แหละค่ะ ถ้าเฮาเพาะเม็ดน่ะ คือยามเฮาหดน้ำหดเพลอเม็ด ต้นเพิ่นก็สิออกมาพร้อมเดียวหมด ก็สิสมบูรณ์ค่ะ บางคนมันก็ คือของป้าแพรปลูกนะ ป้าแพรสิเฮ็ดขั้นตอนหลายนะคะพี่น้อง บางคนมันก็ โอ้ย เฮ็ดยากเด้ เฮ็ดยากไม่ได้แล้ว ขั้นตอนหลายอย่าง แต่ลุงที่ป้าแพรไปเรียนนำเพิ่น เพิ่นก็แฮงเฮ็ด มีความละเอียดกว่าป้าแพรอีกค่ะพี่น้อง บางคนกะ เพิ่นก็หยอดเม็ดลงหลุมเลยก็ได้ค่ะ แล้วแต่เพิ่นละเฮ็ดแบบเลยนะค่ะพี่น้อง แต่ป้าแพรนะคือ ป้าแพรเรียนนำลุงเพิ่นมานะ ป้าแพรเพิ่นซื้อถาดเพาะไปนี้ค่ะ ยามเฮาคั่วค่ะ เฮาก็คือว่ามันขึ้นใบก็เดียวนะคะ กดไปอย่างนี้ละค่ะ กดได้เลยค่ะพี่น้อง นี่นะคะ กดไปเรื่อยๆ แบบนี้แหละค่ะพี่น้องนี่ หนาวว้อยๆ แล้วค่ะมื้อนี้ค่ะพี่น้อง ส่ำอากาศยามหนาวเลยค่ะ วัดมื้อเช้านี้อยู่ลมก็แฮง ลมพัดเย็นค่ะ กดไปเรื่อยๆ อย่างนี้แหละค่ะ ซื้อดินเพาะก็สำบายค่ะพี่น้อง สำบายอยู่ค่ะ แต่ว่าเราต้องซื้อที่แบบ บางเจ้าเพิ่นก็เฮ็ดมีอันนั้นเนาะ เฮ็ดมีค่อยดีปะเลอค่ะพี่น้อง ป้าแพรก็คือยกเลิก ก็คือมีซื้ออีก ซื้อที่ร้านที่ว่าเพิ่นเฮ็ดดีค่ะพี่น้อง นี่ละค่ะ แล้วเราก็กบดินอันเนี้ยค่ะพี่น้อง คือเพิ่นพยายามกดให้มันเสมอเดียวค่ะพี่น้อง เพราะว่ายามออกมันก็สิได้ออกเท่าๆ เดียวค่ะ แล้วค่ะ เอาดินมากบอีกทีนึงค่ะบัดนี้ เด้อค่ะ ป้าแพรขออนุญาตเอาดินมา เอาอยู่หั่นเลยบ่ซะ นี่มีเหเนาะ เอากะปิดเขาก็ได้ล่ะ มาเอาดินกลบค่ะนี่นะคะพี่น้อง นี่ละค่ะ เอาดินปิดอีกเทื่อนึงค่ะ ดินเพาะส่วนมากเพิ่นสิมีค่อยละเอียด คือเฮาเอาแกลบเผาไปเลยค่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิได้ปุ๋ยมะพร้าวได้ผลึกมานำในนี้ละค่ะ แต่ว่าเฮามีต้องไปเผาให้มันยุ่งยาก ก็แล้วแต่พี่น้อง แล้วแต่เฮาสะดวกแบบเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ หาคิดดีเอ็ดค่ะพี่น้อง หาลูกหลานมาแต่กรุงเทพฯ กรุงไทยกำลังตกการตกงาน หาอาชีพเสริมค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็ เฮาก็ปลูกพืชทดแทนค่ะ ยามแล้งเฮาก็ได้ขายค่ะพี่น้อง หาเฮาเฮ็ดอาชีพเสริมไปก็แนวป้าแพรนั่นแหละค่ะ หลังจากปิดหน้ายางแล้วป้าแพรก็มาขายข้าวโพดค่ะ มื้อนี้ค่ะ เงินเฮาก็พอได้ใช้ได้จ่ายค่ะพี่น้อง มีโรยแต่ก็มีอึดค่ะพี่น้อง แต่ถ้าเฮาเอ็ดหลายก็ได้หลายเนาะลุงเนาะ เฮาก็เอ็ดตามกำลังเฮามี ช่วงเฮาว่างค่ะพี่น้อง
ช่วงเฮามีแฮงพี่น้อง ช่วงมีแฮงสู้ๆ ครับ
ช่วงเฮามีไอ้ ช่วงเป็นพอเป็นอาชีพเสริมไปค่ะพี่น้อง ช่วงเฮาปิดหน้ายางกะ เงินเฮาก็มีปิดก็พอได้ใช้ได้จ่ายค่ะพี่น้อง แต่ถามได้บ่ได้หลาย เฮาเลยต้องตามเบิ่งเลยๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตอนนี้ป้าแพรก็ยังบ่ทันได้เว้า ยังเว้าบ่ทันได้เด้อค่ะพี่น้อง ต้องมาต้อง ถ้าเฮาโคได้กะ ถ้างามกะหลุมนึงเฮากะ ต้นนึงเฮาก็สิตีซะว่าต้นละ 5 บาทนะลุงเนาะ
ครับผม
นี่ได้ประมาณนี้ละค่ะ กบได้ประมาณนี้ละค่ะพี่น้อง เป็นอาชีพ แปลงเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็วางลงแปลงแบบนี้นะคะพี่น้อง
รอจนเพิ่นงอกเม็ดครับ
ถุงนึงก็สิได้ประมาณเท่าไหร่ลุง 24 หรือ 25 ถาดเนาะ
ครับผม
แล้วแต่ถ้าเม็ดน้อย ถ้าเม็ดใหญ่ ถ้าเม็ดใหญ่ก็ได้ประมาณ 24 ถาดค่ะ ถ้าเม็ดน้อยก็ได้ประมาณ 24 กว่า 25 ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง
ถุงหนึ่งกิโลหนึ่งก็บ่เกิน 25 ถาดครับ
ค่ะ ไม่เกิน 25 ถาดประมาณนี้เนาะ นี่เสร็จเรื่อยๆ หลังจากลงเสร็จเรียบร้อยหมดสุดท้ายแล้วก็มารดน้ำแล้วค่ะพี่น้อง รดน้ำเช้าเย็นค่ะ เราจะรดน้ำจนมันชุ่มเพิ่นพุ้นละค่ะพี่น้อง เช้ากะรอบนึง แล้วก็ยามมื้อแลงก็รอบนึงค่ะพี่น้อง นี่นะคะ เม็ดพุ้นละค่ะแบบนี้นะคะ อันนั้นที่ปลูกเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวป้าแพรก็สิมาปลูกหม่องที่ว่างเนี่ยแหละค่ะ นี่ป้าแพรก็ต้องมายกแปลงเต็มแปลงเต็มไปเลยอีกค่ะ เดี๋ยวเต็มแปลงเต็มไปเลยก็ค่อยเบิ่งขั้นตอนตามต่อไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ป้าแพรว่าสิเอ็ดให้เบิ่งอยู่ค่ะ ตอนรอบนี้นะคะ ลุ้น ตอนนี้ป้าแพรสักกะปลูกได้สี่ลุ้นค่ะพี่น้อง ตอนนี้ป้าแพรปลูกได้สี่รุ่นนะคะ เป็นรุ่นที่ 5 ป้าแพรนี่คืออยู่นี่ค่ะพี่น้อง นี่รุ่นที่ 4 รุ่นที่ 3 รุ่นที่ 2 รุ่นที่ 1 ป้าแพรตอนนี้กำลังออกดอกแล้วนะคะพี่น้องเด้อ ตอนนี้ติดฝักออกดอก ออกดอกติดฝักแล้วค่ะพี่น้อง ติดฝักแล้ว เดี๋ยวมื้อเลิกว่างๆ เดี๋ยวป้าแพรพาไปถ่ายให้เบิ่งนะคะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะป้าแพรพามาเบิ่งการเพาะเม็ดให้เบิ่งก่อนค่ะพี่น้อง เป็นการเพาะเม็ดให้เบิ่งก่อนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอ็ดเต็มแปลงเอ็ดนั่นเลย ขุดหลุมนั่นเลย เดี๋ยวป้าแพรก็ค่อยตามป้าแพรเบิ่งเลยๆ นะคะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผู้หาผู้เลิศสนใจเอ็ดพืชนาแล้งนะพี่น้องเนาะ อ้าว ฝนมื้อนี้ก็อากาศครึ้มๆ ค่ะพี่น้อง อากาศบรรยากาศครึ้มๆ ถึงหนาวค่ะพี่น้อง เดี๋ยวป้าแพรต้องฟ้าวเตรียมการ เตรียมเพาะแล้วก็แพรไปกบปุ๋ยต่อเด้อค่ะ ทีนี้นะคะพี่น้องเด้อ ป้าแพรก็ได้แนวมาฝากมาฝังตอนนี้แล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าแพรวิถีภูไท channel ด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ไกลอยู่ไกลก็ฮักแพงกันคือเก่าค่ะ สวัสดีค่ะ พบพ้อเดี๋ยวใหม่ค่ะ